ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop มีบริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับมาดูอยู่กับผมพี่เสกฮิปโปวันนี้อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 750 ครับ ไม่ได้จะมาเล่นนะคนดูวันนี้พี่เสกจะมาดูกันว่า top 10 เนี่ยผ่านไป 7 วันเนี่ย top เซิร์ฟเนี่ยโดนไปละคนละกี่บาทนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากเม้นบอกเลยนะครับเผื่อจะไปลงเซิร์ฟ 752 753 754 755 ในอนาคตก็ว่าไปหรือเซิร์ฟที่เก่ากว่า 750 ก็ได้ครับ มาแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลของทุกคนนะครับ มีแค่บางคนนะคนดู โอเค มาเริ่มกันที่ top 11 ก่อนเลยครับ คุณ กว่าจะคมงมตั้งนานนะครับ อยู่กิวหาว พา อ่ะ โอ้ผมไม่อ่านหรอกอ่านไม่ออก โอเค ทีมนี้เนี่ยมีทัช35 บาทนะครับ ทัชล่างหนึ่งมี skin เนาะ มีกาโร่4ดาวแล้วครับ มีโซนิก4ดาว มีจีนอส4ดาวครับเลเวล53ครับคนดูเลเวลอยู่หรือว่า โอ้โห เลเวลนี่ถือว่าสูงนะครับ ถ้าเทียบกับเนี่ย51 52เลยอะเลเวลสูงค่อนข้างสูงครับ ยอดเติมของ ID นี้นะครับ top 11 2 ถึง 3,000 บาทนะครับ ถ้าเติมกับ CookieLand Shop ก็จะถูกลงกว่านี้เยอะครับ แล้วต่อมาครับ คุณส้มตำมะละกอ top 10 ครับ ID นี้มีกาโร่ SSR บวกแล้วครับคุณดู เดี๋ยวนะ ID อื่นเขามี SSR บวกกันยังไม่มีนะครับ มีกาโร่ SR บวกแล้ว มียุงแดง SSR ครับตัวนี้ตีบอสโหดมากครับ โซนิก3ดาว จีนอส4ดาว top 10 คนนี้ยอดเติมคือ 5,000 บาทครับคนดู สูงไหมเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไหม ต่อไป top 9 ครับ เป็นคนจีนไม่มีกิลด้วย อยู่ PVP อันดับ12 ครับมีฟินิก SSR บวกหูเขากะจะเล่นระยะยาวเลยนะเนี่ยเขาปลุกมาเนี่ย น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ก็ทีมนี้ผมไม่มีข้อมูลครับ ข้ามไปอันดับ 8 เลยครับ top 8 คุณ RL กระปอมครับ มี YouTube ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ทีม OPM เนาะ อยู่กิล Overlord นะครับ อุ๊ย แล้วมีครับ กระบองเหล็กล่าง2นะครับ เซิร์ฟเวอร์ 750 มีกันแค่5คนใช่ กระบองเหล็กล่าง2เนี่ยมีกันแค่5คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วมีทัดเติมครับ35 บาทเนาะ มีท่านไนท์หูกระบองเหล็กดูของก่อนนะครับ โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตี HP โจมตี HP มันใส่โจมตีเหรอ ใช่ของพลังโจมตีนะครับ กระบองเหล็กร่าง UR ร่างหนึ่งมาใส่ HP อ่ะ ถือว่าสุดนะครับ ยอดเติมของ top 8 คุณ RL กระปอมนะครับ 7,875 บาทนะครับคนดู อันนี้คือเติมยังไม่ได้คิดว่าเติมร้านนะครับ ถ้าเติมร้านก็จะถูกกว่าเดิมเนาะอย่าง CookieLand Shop เนี่ย ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้ครับ เติมถูกเติมเร็วเนาะ ต่อไป top 7 นะครับ ขออนุญาตดูทีมก่อน เหมือนคุณ RL กระปอมเขาจะกักพลังไหม คนดูว่าไหม 140,000ตัวอื่น 40,000เนาะ ตัว UR เนี่ยมันดันได้เยอะนะครับ ตัว UR เนี่ย 50,000 101,000เขายังไม่มี SR บวก ถ้าเกิดมีน่าจะพลังเด้งมากนะ คุณ RL กระปอมเนาะ ต่อไป top 7 นะครับ มีพี่ดำนะครับ SR บวกนะครับ แล้วมีกันแล้วครับผมใส่ HP โอ้โห ของทองแบบเต็มระบบเลย โอ้โห คนนี้ก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่า โดนแล้วเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับคุณ RL ตัวปลอมนะครับ แบบปลอเอามาปลอม top 6 ของเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วมีครับ Atomic Samurai ครับผม ใส่ของโจมตีโจมตีนะครับ ก็มี YouTube ด้วยนะครับคุณดู แล้ว G n o t 4 ดาว โอ้โห สุดนะ เดี๋ยวดูพลัง Atomic 100,000ครับ ส่วนใหญ่ SSR บวกเนี่ยจะได้ 100,000นะครับ แต่ UR มันจะเด้งไปเยอะนะ เกือบ 200,000 ได้นะคนดู UR แล้วมาดูที่ top 5 ครับ top 5 นี่ไม่มีข้อมูลเลยนะคนดู ชิวๆไม่แข่งกับใครครับ แล้วมีราชาทะเลครับ โอ้โห แล้วยังไม่มีของทองเนาะ อ้าวแล้วมีพี่ดำอีก ผมเพิ่งเห็น แล้วพี่ดำกับราชาอยู่ด้วยกันไง แล้วสองตัวตึงอยู่ด้วยกันในดีนี้อยู่ top 5เลยครับคุณดู คือ อาจจะเติมนิดหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีดวงอ่ะ คุณก็จะมีทีมอย่างนี้ได้นะจริงๆ ถ้าคุณดวงดีอ่ะ อยู่กิลด์ Overlord นะครับเนี่ย ผมอยู่ โอ้โห Overlord หมดเลยครับ Overlord เหมากิลหมดเลยเหรอ แล้วมาดู top 4 ของเซิร์ฟเวอร์ครับ VNX Tommy 1 ครับ เขาตั้งมา newbie เฮ้ย โกริบาส ฮะ แล้วผมลืมบอกนะครับ ไอ้ top 10 เนี่ย คือ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทีมจริงหรือว่าทีมรองนะคุณดู ก็บางคนอาจจะกักของไว้นะครับ อาจจะกักตัวไว้อะไรเงี้ย เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้เนาะ แบบรอสไปอะไรเงี้ย รอสไปใน PVP ก็ได้ครับ ได้หมดเนาะ แล้วโจมตี โจมตี โจมตีความเร็ว ทัด UR ครับคุณดู ต้องเติมครับ โอ้โห เยอะ เติมเถอะ เติม 9,000 ไหม ผมก็จำไม่ได้อะ โหไม่ธรรมดามากแล้วโกลิบาสมันมาไงวะ อันนี้คือเติมสะสมครบใช่ไหมคนดูโกลิบาสอะ คือใครที่รู้บอกพิเศษหน่อยนะ เอ้า เชี่ย เอาจริงปะเนี่ย มีโรซ่าเหรอ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โกลิบาส น่าจะมาจากเติมสะสมป่ะคนดู มันมีทางเดียวแล้วที่จะได้อะ โกลิบาสเหรอ มาไงวะโกลิบาสเนี่ยอยู่ตรงนี้ปะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ไม่ใช่อ่ะ ไม่อ่ะ โบลอสอยู่อ่ะ เอาเป็นว่าใครรู้บอกด้วยนะคนดูว่าโกลิบาสเนี่ยมาได้ไงครับร่าง SSR บวกเนี่ย พี่เสกก็งงเหมือนกันครับแต่ว่าอยากลองเล่นสักครั้งดูเหมือนกันนะโกลิบาสอ่ะ ก็มี UR ทัด UR กับโกลิบาสไอคน top 3ก็ไม่มีข้อมูลนะครับเอ้ย top 4ดิ ต่อไปครับ top 3นะครับคุณ RL ตัวปลอม มีช่อง YouTuber Galaxy OPM อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคนดู มาโอ้โห แล้วผมบอกให้ว่าคนนี้ผมมีข้อมูลครับ top 3ของเซิร์ฟเวอร์ มาดูตัวละครกันก่อนนะครับมีเลยแน่ๆครับ เมทัลไนท์ UR ร่าง2ครับ ดูของแป๊บโอ้โหอุ้ยชิ้นนี้สวยมาก โอ้โห อุ้ยดวงดีไปไหนอะ โอ้โห อุ้ยอาจจะเปิดเยอะได้คนดูแต่ว่าก็ใช้ได้นะโจมตีเปอร์เซ็นต์2ชิ้นวันที่7 พันที่8เนี่ย ถือว่าหมดเอาการนะครับ ต่อไปปู่บอมนะครับตัวโล่เอ้ยตัวคอธรรมดาครับไม่มีอะไร จีนอสก็ตัวปั้นนะครับมันก็พลังขึ้นเยอะนะครับเพราะว่า มันใส่เลือดอย่างเดียวเนาะ ก็ ราชาใต้ดินครับโซนิกมันจะกักไว้หรือเปล่าครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วทัสึมากิครับ ร่าง UR นะครับเติมสะสมครบ 8-9 พันนะครับคุณดู ของยังไม่สุดนะสุดน่าจะตัวนี้นะครับ แล้ว UR ตัวที่3ครับ โกเคสึ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับคุณดู support เป็นตัวอะไรครับคุณดู support ตัวอะไรเอ่ยอ๋อ ก็คือยัด support ใช่ไหมโอเค คือถ้ายัด support มันจะได้ตัวละครเร็วครับคนดู ยัดตันเลยก็ได้เลยเห็นไหมเนี่ย หีบโซคอโกเคสึนะครับ ก็ดีนะยัดก็ดีเพราะมันจะได้กำไร UR ไปแลกของข้างในได้ครับ โห top 3 มี UR 3 ตัวครับคนดูสุดจัด เผลอๆขึ้น top 2 ได้เลยนะครับถ้า เป็นอย่างนี้เนี่ยต่อไปดูครับ top 2 นะครับ ก็ซ่อนตัวละครนะครับก็ไม่สามารถส่องได้เนาะ ซ่อนไว้ 2-3 ตัวนะครับก็มีได้แค่กระบองเหล็กร่าง2นะครับที่ส่องได้เนาะ อันนี้ทัตสึมากิร่าง เอเดดาร่าง2เนาะ <coughs> ประมาณนี้ครับ top 2แล้วมาดู คุณลิลินนะครับ top 1ของเซิร์ฟเวอร์750เนาะพลัง 770,000นะครับโอ้โห พลังก็ห่างตีมาห่างอยู่ครับคนดู ขออนุญาตส่องเลยครับ โอ้โหไม่มีซ่อนครับอย่างนี้แหละ เพิ่ม ราชาทะเลว่ะ แล้วเมทัลไนท์ UR ร่าง2ครับ ของยังไม่สุดนะ ถ้าของเทียบกับคุณ RL เนี่ยตัวปลอมเนี่ย <laughs> ก็คุณ RL ทั้งคู่นี่หว่า ของถือว่าโหดอยู่นะหรือว่าเขาเอาของไปใส่ตัวอื่นวะผมขอดูแป๊บ ใช่แสดงว่าดวงไม่ค่อยดีกับไอเทมนะครับ ไม่เป็นไรครับ ของอย่างเงี้ยชิวๆครับ เขาไม่ได้คณามืออยู่แล้วของแค่เนี้ยสุ่มไปแบบสัก100 ชิ้นอ่ะเดี๋ยวก็ได้ UR นะครับมี3ตัวแล้วก็ SSR บวก1ตัวพลัง 770,000นะครับ พลังกระบองเหล็ก 230,000นะครับ ก็ แล้วก็มี top เซิร์ฟอีกคนหนึ่งอ่ะคนดู ยอดเติมแค่126 บาทครับ คนดูให้ทายว่าเขาเป็นใครครับ เขาคือคุณคุรุมะเซเว่นเดย์ครับ ID นี้ พลัง 350,000 อยู่อันดับ14ครับ แล้วเติมแค่ แพ็คทัตสึมากิกับข้ามโฆษณาครับ126 บาทนะครับคนดู และอยู่ top 14ของเซิร์ฟเวอร์ครับ สุดจัด มาดูตัวละครสุดแกร่งกันบ้างครับใครที่แบบเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดแล้วคุณเป็นคุณ ฮาวบิกนะครับพลัง 237,000 นะครับ800เนาะ ดูของนะโอ้โหของสุดนะครับ โอ้ของยังไม่สุดเท่าไหร่ครับแต่ว่า อูดาว4ดาวเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ4ดาว2คนนะครับ ที่เหลือเขา3ดาวกันหมดเลยครับ <coughs> พลัง203,000ว่ะ ผมขอเช็คครับอ๋อ เข้าใจละ ก็คือของทอง4ชิ้นเนาะ แต่7วันมีของทอง4ชิ้นแล้วถือว่าโหดมากเลยนะคนดู คือ7วันพี่เสกสายฟรีเนี่ย น่าจะได้ของทองแค่ชิ้น2ชิ้นนะครับ ได้จากการแบบเปิดกิจกรรมกาโร่อะ เปิดจิ๊กซอว์อะ ได้ชิ้น2ชิ้น นั่นคือสูงสุดแล้ว โอ้โห แล้วมาดูอันดับ2ครับ คุณลิลินเนาะ ของทองแค่ชิ้นเดียวนะครับ อยู่อันดับ2เนาะ เขาใส่อะไรไหมเขาพลังเยอะจังวะ4ดาวม่วง2อ๋อ2ดาวม่วงครับ โอเค แล้วดูอันดับ3ครับ ของทองเนี่ยสุดมากครับ สุดในทุกคนที่ผมส่องมาเนาะโจมตีเปอร์เซ็นต์2ชิ้นเนาะ ก็พลัง170,000 180,000นะครับ แล้วดูอันดับ4ครับ RL ตัวปลอม ของ ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมขอดู passive ป่ะ part 2แล้ว part 2 คนครับ ผมลืมไปได้ไงไม่รู้ อ๋อ พลังมาเลยเด้ง นี่ไงมันเด้งมันห่างกันเยอะ ไอเทมก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ดาวก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าสำคัญเลยก็คือ part 2นั่นแหละ ก็มีกระบองเหล็ก5คน passive 2คนนะครับ โอ้โห2คนนี้เขาสุดกันเกิน แล้วผมรู้แค่ยอดเติม top 3ไง top 3ก็รอไปแสนเอ้ย 14,500 แล้วคนดูว่า top 1 top 2เนี่ยเขาโดนไปแล้วคนละกี่บาทครับ โอ้โห แล้วมาดู ตัวละครสุดแกร่งคนที่5ครับ คุณ VNX เนาะ เป็นทัตสึมากิ UR เนาะ อู้ top 6เป็น SR บวก เป็นดักชายครับ top 7เป็นกระบอง UR ประมาณนี้คนดู ก็จบไปแล้วครับกับการส่อง แล้วก็ บอกยอดเติมของ top เซิร์ฟเนาะ อาจจะไม่ทุกคนนะคนดูขออภัยด้วยนะครับ มันได้แค่นี้จริงๆเนาะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอยากให้ไปลงเซิร์ฟเก่าหรือเซิร์ฟใหม่ๆอะไรเงี้ย ให้ไปส่องให้ไปทำอะไรอะ เม้นบอกกันได้ครับ เดี๋ยวผมไปทำให้เนาะ แต่ถ้าเกิดมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็อาจจะไม่มีแล้วนะ คนดูขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายขอบคุณครับ